สวัสดีครับน้องๆ มาทำข้อสอบกันต่อครับ O-NET คณิตศาสตร์นะครับ ปี 64 วันนี้เป็นข้อ 11 กับข้อ 12 นะครับ เริ่มที่ข้อ 11 ก่อนเลย บริษัท นำเที่ยวซื้อรถมินิบัส หาโอเคเดี๋ยวนะครับ 2 ล้านบาท ถ้าในแต่ละปีมูลค่าลดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ เราดูเลยว่ามันลดลงยังไง จาก นะจริงๆแล้วการลดเนี่ยถ้าเรา วิเคราะห์ดีๆมันเป็นเรื่องของลำดับแน่นอนแล้วนะลำดับอนุกรมไม่ลำดับเลขก็เลขาคณิตเป็นส่วนใหญ่นะครับนะเราดูเลยว่ามันลดลงยังไงครับมันลดลงปีละ120,000หรือเปล่าเอ่ยนะปีละ120,000นะอันนี้คิดเร็วๆเลย120,000 120,000 120,000นะครับ เพราะฉะนั้น D เนี่ย เท่ากับ 120,000 บาท ขอลองแบบทำเร็วๆบ้างเลยได้ไหมครับ เราต้องการให้มันต่ำกว่า 500,000 ถูกไหมครับนะต้องการต่ำกว่า 500,000 ต้องการลดไปเท่าไหร่ ลดไปสัก ลดไป1.5 ล้าน 120,000 120,000 1.5 ล้านเป็นไง 120,000 เป็น1.5 ล้าน อีกครั้งดีครับ1.5 ล้านหาร 120,000 นะเพราะเราต้องการให้ลดต่ำกว่า 500,000 นะครับ 1.5 ล้าน นี่ก็ยังไม่เร็วมากนะครับ หาร 120,000 ตัดตึ๊ดตึ๊ด 0 4 ตัว เหลือ150หาร12จริงหารในใจได้แล้วนะ12 1 12เหลือเศษ3 10 12 3 36ปัดขึ้นอย่างเดียวเลยตอบ13 ปีจบไหมเพราะ13 ปีมันจะลดไปถ้า12 ปีมันจะลดไม่ถึงใช่ไหมครับจะไม่ถึง5.5 ล้าน13 ปีผ่านไปด้วยจบแล้ว ลบไป13 ครั้ง นะอันนี้คิดเร็วๆเลย นะ ข้อต่อไปเลยครับ เมื่อกี้เราทำข้อ 11 แบบเร็วๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอทำแบบช้าๆไปด้วยเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าหลักการมันเป็นยังไงนะ อ้าวเดิมเลยครับ ผ่านไปกี่ปีนะผ่านไป เริ่มที่2 ล้านนะครับนะอันนี้เป็น ลำดับ เลขคณิตเนาะ2 ล้าน 2 ล้านนะครับ A1 เป็น2 ล้านเนาะ แล้วก็ นี่ก็คือ A2 นะลบกันนะครับเรารู้เป็นเลขคณิตนะลองเอามาลบกันนะครับ มันเริ่มที่2ล้านแล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ลบไป ด้วยอัตราที่เท่าๆกันก็คือได้ d มานะ d เราก็คิดได้แล้วได้ 120,000 นะครับ นะผ่านไปอย่างน้อยกี่ปีให้มัน ต่ำกว่า 500,000 ก็คือจากสูตร an เท่ากับ a1 ก็คือ2ล้าน บวก n ลบ1คือเท่าไหร่ไม่รู้ คูณ d ก็คือ 120,000นะทำให้เสร็จดีๆ อ๋อต้องเป็นลบนะ d ต้องเป็นลบ 120,000นะครับ2ล้าน บวก 120,000ก่อนก็เป็น2ลบลบเป็นบวกเนาะ ลบ1กลายเป็นทำอย่างเงี้ยทำโอกาสผิดเยอะกว่าอีก เพราะว่าตัวเลขมันเยอะ ก็เท่ากับ an หรือว่าเราบอกว่าให้มันน้อยกว่า 500,000 เลย นี่นะทำอย่างนี้เลยน้อยกว่า 500,000 เลย นะครับ ย้ายไปย้ายมาก็ได้1 2 0 0 0 0 n มากกว่าย้ายไปลบเหลือ 1,600,000 เนาะ1 6 2 1 6 2ถูกไหมครับ 1,600,000 นะ 500,000 ย้ายไปลบ แล้วก็เอา 1,600,000 1 6 2 1 2 3 4 0 4 ตัวครับ n ต้องมากกว่า แล้วก็หารด้วย 120,000 นะครับ ตัดนะ0 4 ตัวตัดได้เลย เอา162หาร12ครับ 12 1 12เหลือ4 12 12 5 6 10 12 4 4 8ได้4นะ ปัดขึ้นตรงนั้นมันจะได้13กว่าๆนะขอโทษทำให้ถูกต้องก่อน12ลบก่อนครับ12 3 36เนาะ แล้วก็6 13.5 ก็ต้องปัดเป็น14ถูกไหมครับนะ n ต้องเท่ากับ14เพราะว่า n มันจะมากกว่า ตรงนี้ต้องระวัง n เท่ากับ14แต่เขาถามว่าผ่านไปนะผ่านไปกี่ปี นะครับ ผ่านไปกี่ปีแสดงว่าถ้าเราให้ a1 ของเราเป็น2ล้านเนี่ยผ่านไป1ปีเป็น1.8 ล้านถูกไหมครับผ่านไป1ปีจะกลายเป็น a2 เนาะอันนี้คือ a1 เห็นไหมครับนะเพราะเราให้ a1 เป็นแล้วก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะน้อยลงไป1ปีผ่านไปก็ต้องตอบผ่านไป13ปีถูกไหมครับนะ คำตอบคือ ผ่านไป13ปี เขียนไม่ได้13ขออภัยเขียนไม่ได้ตอบเลยแล้วกันนะ13ปีเนาะ นะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ทำอย่างนี้กลายเป็นว่าเจอตัวเลขเยอะกว่าวิธีแบบสั้นอีก ตรงกับช้อยข้อที่4ครับผม พี่ตั้งก็ทำให้ดูทั้ง2วิธีจะได้รู้ว่าวิธีไหนเหมาะกว่านะครับขอบคุณครับ ข้อ12ในกลุ่มนักเรียน5คนคุณครูให้นักเรียนแต่ละคนเลือกจำนวนเต็มที่ตนชอบมาคนละ1จำนวนข้อมูลของจำนวนเต็มทั้ง5จำนวนที่นักเรียนเลือกมาแสดงได้ดังนี้เปิด ผลรวมของ ข้อมูลทั้งหมดมีค่าเป็น2เท่าของ มัธยฐาน และผลรวมของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x เท่ากับเท่าไหร่ ดูซิ ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x เรียงหรือยัง ยังไม่เรียงขอเรียงก่อน-7 น้อยที่สุดนะครับ1 3 6 x อยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้ถูกไหมครับนะ x อาจจะน้อยกว่า-7หรืออาจจะ อยู่ระหว่าง-7ถึง1อยู่ระหว่าง1ถึง3นะ x อยู่ได้ตรงนี้ ผลรวมทั้งหมดมีค่าเป็น2เท่าของมัธยฐาน โอ้โหเยอะเลย ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x นะเอารวมตรงนี้ก่อนตรงนี้ได้6และ7ตรงนี้ผลรวมเขาได้3แล้วนะครับบวกกันตรงนี้ได้3ผลรวมก็คือ3บวก x นะ ผลรวมคือ3บวก x แล้วนะครับ นะ มีค่าเป็น2เท่าของมัธยฐาน มีบอกอะไรเกี่ยวกับ x ไหม2เท่าของมัธยฐานโอเค อันแรกครับถ้า x อยู่ตำแหน่งนี้นะกรณีที่เขียนเลยขอเปลี่ยนสีเป็นสีดำสีดำสีดำ กรณีที่1กรณีที่2เห็นแล้วก็ขี้เกียจคิดแต่ถ้าลองคิดมันอาจจะง่ายกว่าที่คิดนะครับ กรณีที่1บอกว่า x อยู่ตรงนี้ มัธยฐานเป็นอะไรครับถ้ากรณีที่1 x อยู่น้อยกว่า7มัธยฐานเนี่ยมันก็คือ ตำแหน่งตรงกลางถูกไหมครับนะมัธยฐานคือจึงเท่ากับ1เลยถูกไหมครับนะมัธยฐานเท่ากับ1ผลรวมมีค่า เขียนมัดไว้สักนิดหนึ่งมัดแบบนี้นะไม่ถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์นะครับเท่ากับ1ผลรวมมีค่าเป็น2เท่าของมัธยฐาน ก็จะได้ว่า3บวก x เท่ากับ2เท่าของมัธยฐานอันนี้ได้ x มาเท่ากับ ลบ1ถูกไหมครับนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเราบอกว่า x ต้องน้อยกว่าลบ7ไปกรณีที่2เลย กรณีที่2บอกว่า x อยู่ระหว่างลบ7ถึง1ถ้าอยู่ตรงนี้มัธยฐานยังคงเป็น1อยู่เหมือนเดิมนะครับนะตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับมัธยฐานก็คงเป็น1เพราะว่า1ยังเป็นตำแหน่งตรงกลางอยู่ มัด อีกแล้วเท่ากับ1 3บวก x นี่จะเขียนทำไมมันก็คือสมการเดิมนะครับเท่ากับลบ1เป็นไปได้ไหม ข้อนี้เป็นไปได้ครับ x เท่ากับลบ1นะสมการเดิมเป็นไปได้ก็คือ ลบ1มันมากกว่าลบ7แล้วมันยังน้อยกว่า1อยู่ข้อนี้ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งถูกใช่ไหม ข้อต่อไปครับ ข้อกรณีที่3 x อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นมัธยฐานเป็นอะไรครับมัธยฐานกลายเป็น x ทันทีเลยกลายเป็น x ทันทีเลย3บวก x ผลรวมเท่ากับ2เท่าของมัธยฐานก็คือ 2x ได้ x เท่ากับ3เป็นไปได้ไหมอยู่ตรงนี้เป็น3ได้ครับเท่ากันได้ x เท่ากับ3ได้ ถูกต้อง กรณีที่ 4กรณีที่ 4กรณีที่ 4ขอเขียนข้างบนแล้วกันนะครับ กรณีที่ 4 x อยู่ตรงนี้ มัธยฐานเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้า x อยู่ตรงตำแหน่งนี้มัธยฐานกลายเป็น3 3บวก x เท่ากับ6เลยเนาะ ย้ายข้างมา x เท่ากับ3เอาอันเดียวกันนะครับเพราะ x จะอยู่ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้ก็ x เท่ากับ3ได้เหมือนกันเพราะนั้นค่าเดียวนะ นี่ก็ยังเป็น3อยู่นะครับ เหลือกรณีสุดท้ายกรณี5 x อยู่ตำแหน่งนี้ต้องมากกว่า6ถูกไหมครับนะมัธยฐานจะกลายเป็น ก็ยังกลายเป็น3อยู่เนาะ สมการเดียวกันนะครับ มัด นั้นจริงๆแล้วทำไม่เยอะอย่างที่คิดเลยนะ3บวก x ก็เท่ากับ6นี่กลายเป็นสมการเดียวกันอีกแล้วครับ เขียนช้าเลย x ก็เท่ากับ3เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำตอบที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือมี x เท่ากับ -1 ค่าหนึ่งและ3อีกค่าหนึ่งเอามาบวกกันได้2ครับ โอเคเลย นะครับ จบที่แค่นี้สวัสดีครับ